สวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตาม ดาวโจรสตาร์ลาวประตูชัย วันนี้ลาวประตูชัยบ่เก่งพี่น้อง ดาวโจรสตาร์ยืนโตได้ ลาวประตูชัย บ่แม่นได้ อันเดียวหนึ่งบ่พี่น้องเอา แก่มือเนาะพี่น้องเนาะวันที่ เจ็ดแก่มือวันที่หกนี่บ่เป็นทาแล้ว หลุดแล้วพี่น้อง ดาวโจรสตาร์วันที่หกพฤษภา เขาหลุดศูนย์พี่น้องได้ศูนย์สอง ลาวประตูชัยหลุด ลาวสันติภาพ เขาหลุดศูนย์ ได้หนึ่งศูนย์ ประชาชน หลุด ไรตาหลุด เอาพี่น้องมาเบิ่งของวันที่ โอ้หลายใหญ่ห่างพี่น้อง ลุดกระลุดขักเนาะ ได้เนาะได้เล่าเดียว ของวันที่เจ็ดพี่น้อง ดาวโจรสตาร์จับคู่ โอ้หลายใหญ่ห่างเนาะพี่น้องเนาะ ดาวโจรสตาร์จับคู่วันที่เจ็ดพฤษภา จับคู่ สามสี่ สามสี่ แปดสาม สี่ศูนย์ วิ่ง สามสี่ วิน วินศูนย์สี่สี่ศูนย์สามสี่ สี่ศูนย์สามสี่ สี่ศูนย์สามสี่ วิน วิ่งสามสี่ กลมสามสี่ กลมสามสี่ ลาวประตูชัย ตูชัย จับคู่ ห้าหก ห้าหกสี่สาม สองสาม วิ่ง ห้าหก ห้าหกวิ่ง ห้าหกวิ่งแล้วก็ หกวิ่งวิน วิน สองสามห้าหก เอ้ย ห้าหก สองสามห้าหกวิน วิ่งห้าหก ก้มห้าหก เราสันติภาพ สันติภาพ จับคู่ ห้าสอง ห้าหนึ่ง สี่ห้า วิ่ง วิ่ง เลขอะ ห้าสองวิ่ง วิน วิน สี่ห้าห้าสอง สี่ห้าห้าสอง วิ่งห้าสองกลมห้าสอง ประชาชนลาว ชนลาว ประชาชนลาว จับคู่ หกหนึ่ง ห้าสี่ สี่ห้า สี่ห้าศูนย์หก ศูนย์หก วิ่ง วิ่ง หกหนึ่ง วิน ศูนย์หก หกหนึ่ง วิ่งหกหนึ่งกลมหกหนึ่ง ลาวเอ็กตา เอ็กตา ตา จับคู่ เจ็ดสาม ห้าหนึ่ง เจ็ดสอง วิ่ง เจ็ดสามวิ่ง เจ็ดสามวิ่ง วิน วิน เจ็ดสองเจ็ดสาม วิ่งเจ็ดสามกลมเจ็ดสาม พี่น้องแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้ว ว้าวพี่น้องเอ้ยเสียงยังปลุกคุกคักอยู่ คำมามีเสียง เพียงเสียงล่ำรถบ้านนี้มักมวนเด้อพี่น้องเนาะกับว่าดังปานใดดอก ว่าสิรำคาญพี่น้องเนาะบ่ได้เข้ามานี่ดอกเขาบ่ถึงเปิดบ่แห้ง พี่น้องเอ้ยไผเข้ามาแล้วก็อย่าลืม แชร์บอกต่อๆกันไปเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้ผู้นำเป็นกำลังใจให้ผู้นำลาวประตูชัยวันที่เจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามสี่จับคู่ แปดสามสี่ศูนย์ วินสี่ศูนย์สามสี่ ลาวประตูชัยห้าหกสี่สามสองสามวิ่ง ห้าหกผมเล่นห้าหก วินสองสามห้าหก ลาวสันติภาพห้าสองห้าหนึ่ง สี่ห้าวิ่งห้าสอง กลมเล่นห้าสอง วินสี่ห้าห้าสอง ประชาชนลาว หกหนึ่งสี่ห้า ศูนย์หกวิ่งหกหนึ่งกลมเล่นหกหนึ่ง วินศูนย์หกหกหนึ่ง ลาว เอกตา เจ็ดสามห้าหนึ่งเจ็ดสอง วิ่งเจ็ดสามกลมเด่นเจ็ดสาม วินเจ็ดสองเจ็ดสามเอาพี่น้องแคปหน้าจอไปเข้ามาแล้วค่ะ ผู้เข้ามาใหม่กะกดกระดิ่งติดตามไปเด้อให้มีโชคมีลาภให้มีโชคมีชัยกันทุกคู่ทุกคนมื้ออื่นเช้าพี่น้องร่ำรวยกันทุกคู่ทุกคนตื่นขึ้นมากะโชคหมานแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อพี่น้องเด้อโชคๆมันๆกันมื้ออื่นเช้า สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี